โรคปวดศีรษะไมเกรน หรือโรคปวดหัวข้างเดียว เป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังชนิดหนึ่ง มีอาการปวดศีรษะกำเริบเป็นพักๆ ป่วยจะมีอาการปวดศีรษะในระดับปานกลางถึงรุนแรง สาเหตุอันดับแรกๆ ของอาการปวดศีรษะที่พบในคนทั่วไป ประมาณทุกๆ 10 คนจะมีคนเป็นโรคนี้ 1-2 คน
มาเป็นไมเกรน เครียด แล้วเป็นมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี52เป็นไมเกรนพอดี เห็นป้าดวงแกก็เห็นอาการของหนูว่ามันไม่ดีมันเห็นเกาไงงี้งี้ปวดหัวเหรอเขาบอก เราบอกใช่เขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเซเนตินนี้ ให้ลองทานดู ป้าดวงก็บอกว่ามันดีนะดีจริงๆดี ถ้าดีหนูก็จะลองดูบอกเงี้ย พอทานไปได้ประมาณสัก5 วัน แบบนอนตื่นเช้ามามัน เหมือนไม่มีอะไรทุบในหัวแล้วอะ ตอนที่ป้าดวงไปเจอนั้นน่ะท้ายทอยน่ะ ร้อนเผาเลยและเส้นก็ดีดตรงท้ายทอยเนี่ย ทานไปประมาณสัก ประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าอาการทุกอย่างมันดีขึ้นเยอะ มาเจอเซเนตินตัวนี้รู้สึกว่าได้ชีวิตใหม่รู้สึกว่าตัวเองพ้นจากขุมนรก <laughs> รู้สึกว่าขึ้นสวรรค์สุดยอดมากเซเนตินตัวนี้
เซอร์เนตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ